มาดูในบ้านเรากันเองบ้าง ปัจจัยขับเคลื่อนที่เราเห็นในช่วงที่เหลือของปีนะคะ จะมีปัจจัยขับเคลื่อนอะไรที่เข้ามาหนุนนำให้เศรษฐกิจแล้วก็ให้หุ้นไทยนั้นสามารถเติบโตไปได้ และแน่นอนความเสี่ยงที่เกิดขึ้น มีอะไรที่เราต้องระมัดระวังบ้าง แล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนจะเป็นแนวทางยังไงกันบ้าง เมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะคะ เห็นดัชนีหุ้นไทย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เคลื่อนไหวอยู่แถวๆนี้ เผลอแป๊บเดียวนะผ่านไป หกเจ็ด เดือนนี้ทุกวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าจุดแล้ว ขึ้นมาเร็วมาก อัพไซด์จำกัดแค่ไหน นี่คือการขึ้นแบบมีเสถียรภาพจริงๆ หรือว่า ไม่ใช่ของจริง เป็นของปลอมอะคะ มุมมองของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ตอบคำถามเรื่องขึ้นจริงนะฮะหรือขึ้นปลอมนะครับ ตอบง่ายๆสั้นๆว่าไม่จริง แล้วก็ไม่ปลอม
ไม่จริงและไม่ปลอม
ใช่ มันดูเหมือนขัดกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนเหมือนไปทำประชามติในอังกฤษมันตอบ yes or no ไม่ได้ เพราะปัญหามันซับซ้อน เวลาตอบ yes or no แล้วมันจะมี complication เยอะแยะอย่างเมืองอังกฤษ ส่วนหนึ่งของที่บอกไม่ปลอม คือขึ้นจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีเงินทุนไหลเข้านะครับในประเทศ emerging market จริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าเฉพาะประเทศไทยนะฮะเข้าเกือบทุกประเทศนะครับเห็นได้ว่า emerging market เนี่ยนะครับก็คือตลาดเกิดใหม่รวมทั้งประเทศไทยด้วยเนี่ยขึ้นดีกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหรือตลาดที่เราเรียกว่า developed market อันนี้คือข้อเท็จจริง นั่นก็คือไม่ปลอมนะสาเหตุก็มีหลายประเด็นนะครับ ทั้งประเด็นในเรื่องของราคาของหุ้นที่ถูกกว่านะครับพันธบัตรรัฐบาลผลตอบแทนที่มันโอ้ลดต่ำลงจนกระทั่งมันไม่น่าสนใจที่จะลงทุนเลยนะฮะหลาย ๆ ประเทศเนี่ยผลตอบแทนติดลบ ไม่รู้จะเอาเงินเราไป แล้วก็ยังไม่แค่ให้ดอกเบี้ยเรานะฮะยังเก็บดอกเบี้ยเราอีกดังนั้นแถบนี้ยังมีผลตอบแทนที่เป็นบวก เงินก็ไหลเข้าค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เงินดอลลาร์หลังจากที่มี Brexit เนี่ยการคาดการณ์การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐก็ก็ถูกขยับเลื่อนออกไป ก็คือสหรัฐจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยละค่าดอลลาร์ก็อ่อนลง เงินบาทเป็นไงฮะ ตอนนี้ก็กลับมาแข็งที่ สามสิบห้า บาท ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นก็คือของไม่ปลอม ของไม่จริงก็คืออะไรฮะ ของไม่จริงก็คือมันมีเงินที่ที่เทรดไหลเข้าไหลออกเนี่ยมาจากเทคนิคคือมันเป็นเงินที่ทำ option กับ hedging เนี่ยตอนที่เขาเกิดก่อนที่จะเกิด Brexit พอเกิด Brexit ปุ๊บหุ้นลงปุ๊บเนี่ยเขาจะ unwind นะครับมีการ short และมีการกลับมาซื้อคืน เพราะนั้นมันเหมือนกับ V shape เด้งขึ้นไป มันก็เป็น tactical rebound หรือ technical rebound ที่เราเห็นฉะนั้นนั้นส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เพราะว่า ก่อน Brexit กับหลัง Brexit เนี่ยมันแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยหุ้นกลับมาที่เดิมเนี่ย fundamental จริงๆเนี่ยหรือพื้นฐานจริงมันแย่ลงหรือดีขึ้น อันนี้เราตอบเองได้ว่า อังกฤษเวลา Brexit เนี่ยมันควรจะผลกระทบด้านลบมากกว่าด้านบวกนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ ที่เราดูในแง่ของภาพรวมนะฮะของตลาดที่ขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าดูตลาดหลักทรัพย์ดูเซ็ตขึ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย มาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยดูเหมือนตลาดขึ้นจริง แต่ถ้าแบ่งออกนะฮะว่าตลาดขึ้นมาเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ย ขึ้นเพราะราคาน้ำมัน sector นะฮะที่ขึ้นเยอะสุดนะฮะหรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่ขึ้นเยอะสุด คือกลุ่มพลังงาน ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยกลุ่มพลังงานอย่างปตทปตทสผเนี่ยนะครับขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆที่เหลือเนี่ยขึ้นเท่าไหร่ฮะที่ไม่ใช่พลังงาน นะ ขึ้น เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าที่ตลาดขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นเพราะราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นนะครับไม่ได้ขึ้นจาก เศรษฐกิจฟื้นหุ้นทั้งทุกตัวมีสี่ร้อยกว่าตัวขึ้นเหมือนกันหมดนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่บอกว่าไม่จริงอีกส่วนหนึ่งก็คือ การขึ้นเนี่ยของราคาหุ้นเนี่ยนะครับหรือราคาหุ้นเนี่ยที่จะขึ้นหรือจะลงเนี่ย ปัจจัยหลักๆมันมาจากผลกำไรของหุ้นที่เราซื้อก็คือผล กำไรต่อหุ้นของบริษัทที่เราซื้อหุ้นถูกไหมฮะ กลับมาดูในแง่ของผลกำไรต่อหุ้นเนี่ย นะครับ กราฟนี้จะแสดงให้เห็นว่าถ้ากราฟเนี่ยมันเกินหนึ่ง นะฮะเห็นได้ว่ากราฟมันมีเส้นขึ้นลง เส้นขึ้นลงถ้ามันเกินหนึ่งเนี่ยแสดงว่านักวิเคราะห์ทั้งตลาดเนี่ย ปรับการคาดการณ์ว่าเจริญเติบโตดีขึ้นก็ปรับขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเกินหนึ่ง นะครับ ถ้าท่านดูเนี่ยตั้งแต่ปีพันปีสองพันสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย นักวิเคราะห์ปรับการคาดการณ์กำไรเติบโตเป็นไงครับ ลงอย่างเดียว ทุกวันนี้ยังลงอยู่เลยครับ กำไรยังไม่ดีขึ้น แล้วก็ถ้าไปเบรกกำไรนะฮะว่าสมมุติว่าไปดู ในจอถามโบรกเกอร์ดูก็รู้ว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนทั้งตลาดโตเท่าไหร่ นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ทุกคนเนี่ยก็จะคาดว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนทั้งตลาดเนี่ย ปีนี้นะฮะจะโต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะใช่ไหมครับ ใน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากราคาน้ำมัน ก็คือหุ้นกลุ่มที่ขึ้นเยอะสุดนะครับที่เป็นกำไรเจริญเติบโตเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่อยู่ใน กลุ่มพลังงาน หักหุ้นพลังงานไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ครับ แต่ถึงหักหุ้นพลังงานไปเนี่ยสิบกว่าตัวเนี่ย ที่เหลือที่เป็นหุ้นทั้งตลาดสามร้อยกว่าตัวเนี่ยค่าเฉลี่ยการเจริญเติบโตกำไร นะครับของปีนี้เนี่ย เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบสี่ เหลือ เจ็ด ปีหน้าเป็นเท่าไหร่ฮะปีหน้าก็ยังเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ งั้นผมจะเรียนว่า ขึ้นที่ไม่ปลอมและขึ้นที่ไม่จริงเนี่ยมันก็มีเหตุผลลักษณะอย่างนั้น ถ้ากำไรของบริษัทจดทะเบียนไม่ดีขึ้นเนี่ยราคาหุ้นไปได้ไม่ค่อยไกลหรอกครับ มันก็จะสวิง ทีนี้ถามว่าทำไมราคาหุ้นขึ้นนะฮะเหตุผลเดียวตอบง่ายๆก็คือ เป็นเพราะธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเข้ามาไล่ไล่ซื้อแย่งซื้อ นะครับ สินทรัพย์ในตลาดการเงิน นะครับที่เรารู้ดีว่าอย่างไม่ว่าจะเป็น ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ธนาคารกลางญี่ปุ่น ธนาคารกลางยุโรปเนี่ย วันนี้เขาพิมพ์เงินเขามีโรงพิมพ์นะฮะเขาพิมพ์เงิน เขามีหน้าที่พิมพ์อยู่แล้ว ปกติพิมพ์มาเพื่อให้เราใช้จ่ายเพียงพอสภาพคล่อง นะครับและให้แบงก์ไปปล่อยกู้ขยาย ผลกระทบในแง่เศรษฐกิจ วันนี้เขาพิมพ์เงินเขาไม่ได้ให้ไปแบงก์นะฮะเขาไปพิมพ์เงินเพื่อซื้อพันธบัตรออกจากแบงก์และอัดเงินเข้าไปในระบบ ก็มาแย่งซื้อไป นะฮะพันธบัตรของรัฐบาลบางประเทศเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งนะฮะไม่ใช่ประชาชนถือหรือสถาบันการเงินเอกชนถือนะ ธนาคารกลางถือเอง มันก็จะเหลือเงินคือเขามาแย่งซื้อเราเนี่ยสินค้ามันก็ขึ้นสินทรัพย์ขึ้นตั้งแต่ พันธบัตรก็คือบอนด์ที่เราเรียกกัน นะฮะ equity หรือหุ้นที่เราเรียกกันนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้น สาเหตุหลักๆที่หุ้นขึ้นเนี่ยนะครับ สาเหตุหลักๆเลยก็คือเรื่องของนโยบายการเงิน
นั่นแล้วธีมการลงทุนนะในภาวะที่เหลือของปีแบบนี้นะคะในภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยติดลบแบบนี้นะคะรวมถึงภาพที่เราใช้คำว่า new normal ส่วนใหญ่เราจะใช้คำนั้นนะคะแต่ว่าเราจะมีมีแนวทางหรือว่ามีมุมมองต่อสถานการณ์แบบนี้ยังไงบ้าง
ประการแรกก็ต้องบอกว่าอย่าลงทุนตาม strategy ตามกลยุทธ์ คำแนะนำส่วนตัวที่ผมคิดว่าวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งคือต้องลงทุน โดย principle base คือลงทุนโดยหลักการ อย่าลงทุนตามกลยุทธ์อย่างเช่นนักวิเคราะห์นู่นคนนู้นคนนี้บอกให้ซื้อตัวนั้นตัวนี้อะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะ ทำได้ตามนั้นนะครับ แต่อย่าทำเป็นลักษณะที่เป็นเป็นเป็นหลักนะครับ ที่ทำเป็นหลักคือต้องลงทุนตามหลักการ หลักการผมมีแค่สี่อันเท่านั้นเอง อันที่หนึ่งต้องกระจาย อย่ากระจุก อย่าซื้อหุ้นตัวเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะอย่าอย่ากระจุกนะให้กระจายความเสี่ยง ไม่ได้จะกระจายเฉพาะที่ผมดูอยู่คือผมดูหุ้นไทย กระจายไปหุ้นต่างประเทศนะฮะกระจายไปกองทุนอสังหาริมทรัพย์ นะครับ อันที่สองที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ดูความเสี่ยงนะฮะพยายามจะ ถ้าเรา คือถ้าถ้าเรายังยังหนุ่มยังสาวอาจจะเสี่ยงได้ ก็ต้องไปดูว่า profile risk ยังไง แต่ถ้าเกิด เรามีเงินที่ต้องรักษาไว้เนี่ยก็ต้อง จำกัดความเสี่ยงไว้ในระดับหนึ่ง ดูความเสี่ยงเป็นหลักนะครับ อันที่สามนะฮะที่ต้องดูก็คืออย่าซื้อของแพง นะครับ อย่าซื้อของแพงก็คือประเภทที่ พี อี สูงมากๆ หรือว่าหุ้นที่เขาไล่กันจนสูงมากๆ ผมจะบอกว่า strategy วันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วการสุดท้ายนะครับ ซื้อบริษัทให้ซื้อธุรกิจ ซื้อหุ้นให้ซื้อธุรกิจ ธุรกิจอะไรที่มัน ดูมีความมั่นคงนะฮะ ดูมีความอะไรมีความน่าเชื่อถือนะฮะสามารถก่อให้เกิดกำไรได้ประเภทขาดทุนอย่าซื้อนะครับ ป <laughs> รากฏประกอบการขาดทุนหุ้นขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยผมว่ามันมีอะไรผิดปกติเทรดกัน พี สองร้อย เท่าเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้ สี่เรื่องที่ผมบอกว่าอย่าเป็น strategy base ที่ผมบอกเนี่ย อันที่หนึ่งเลยเนี่ย ยิ่งขึ้นยิ่งซื้อตั้งแต่ สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบสามเนี่ยหุ้นยิ่งขึ้นยิ่งซื้อ นะครับ index เพิ่มจาก หกร้อย จุดเนี่ยขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อย จุด ยิ่งขึ้นยิ่งซื้อยิ่งขึ้นยิ่งซื้อ ภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่า momentum play คือซื้อขึ้นซื้อขึ้นซื้อ growth ขึ้นเยอะไปเรื่อย ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้ายิ่งขึ้นยิ่งยิ่งซื้อเนี่ยขาดทุน นะครับกลับกลายเป็นว่า ขึ้นแล้วต้องขาย อย่าไปเสียดาย ลงแล้วต้องซื้อ นะภาษาทาง เทคนิคก็ sell into strength เคยได้ยินใช่ไหมฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วันนี้ต้อง sell ต้อง sell ลงไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต้องอะไรฮะ ต้อง buy buy in buy into the dips เพราะอะไรรู้ไหมฮะตั้งแต่
บ่าย
สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับตลาดเป็นไงครับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย
ใช่
เห็นภาพไหมครับมันจะซิกแซกเพราะอะไรฮะเพราะกำไรมันไม่ไปไหน
ค่ะ
กำไรที่ปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามทำไมกำไรมันดีขึ้นถูกไหมฮะเพราะรัฐบาลลดภาษีให้ ลดภาษี corporate income tax จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรมันโต พอกำไรลดภาษีแล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเนี่ยกำไรมันก็จะนิ่งนะครับนั้น กลยุทธ์ที่ผมผมเรียนก็คือย้ำว่าให้เป็น principle base หรือเป็นหลักการแทนที่จะเป็น strategy ถ้าจะเป็น strategy เนี่ยให้เน้นโดยภาพรวมว่า ซื้อ ตอนลง นะครับถ้าขึ้นอย่างเนี้ยไม่ซื้อนะครับถ้าขึ้นอย่างเนี้ยต้องขาย นะครับ
หลักการนะคะกระจายความเสี่ยงแล้วก็ไม่กระจุกตัวให้ดูความเสี่ยงอย่าซื้อของแพงแล้วที่สำคัญคือซื้อบริษัทซื้อหุ้นเนี่ยให้ดูในตัวธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตนะคะนำมาสู่คำถามต่อไปเลยนะคะว่ามันควรจะเป็นธุรกิจไหนหรืออุตสาหกรรมไหนที่อยู่ในช่วงของการเติบโตคือเราไม่อยากไปซื้อในยามที่กิจการโตไปจนเต็มที่หรือว่าอิ่มตัวแล้วเราอยากมองกิจการหรือศักยภาพของธุรกิจที่มีโอกาสในการเติบโตในมุมมองของคุณธีรพงษ์อะค่ะ
คือเนื่องจากภาพรวมเนี่ย การเจริญเติบโตของตลาดมีข้อจำกัดเศรษฐกิจมีข้อจำกัด
ค่ะ
เศรษฐกิจโลกก็มีข้อจำกัดนะโตได้ค่อนลำบาก ธนาคารกลางทำได้มากกว่านี้ไหม คือลดดอกเบี้ยลงมาเหลือศูนย์ลงมาติดลบแล้วทำได้มากกว่านี้ไหม นะครับคนก็จะพูดกันถึงว่า helicopter money helicopter money หมายถึงอะไรฮะ อันนี้ฉีกตำราแล้วนะครับฉีกตำราเศรษฐศาสตร์ลดดอกเบี้ยติดลบแล้วเนี่ย helicopter money เนี่ยใน ภาษา คนทั่วไปก็คือให้ธนาคารกลางเนี่ยพิมพ์เงินแล้วโปรยลงมาแล้วใช้บินเฮลิคอปเตอร์แล้วโปรยเงินให้ประชาชนเลย จริงๆแล้วมันอันนั้นคือใน layman term แต่จริงๆแล้วทั้งนี้ก็คือคือการ ให้ธนาคารกลางเนี่ยพิมพ์เงินแล้วให้รัฐบาลใช้จ่ายแบบไม่มีข้อจำกัด คือเต็มที่ถ้าจะเป็นอย่างนั้น เงินก็จะเหลือทั้งประเทศ เงินเฟ้อก็จะเยอะแยะไปหมดฉะนั้น ไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าเนี่ยผม เดาไม่ถูกนะครับแต่ว่าดูดูเหมือนจะไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถ้าดูในแง่ของ หุ้นที่เราดูว่า น่าจะมีผลตอบแทนได้โอเคเราก็จะกลับไปดูเรื่องกำไร ในตารางเราจะเห็นได้ว่าหุ้นที่เราทำกำไรสูง เทียบกับการคาดการณ์ตลาดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สามสี่ sector นะครับอันที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับพวก commodity คือพวกที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ เราทำกำไรสูงกว่าเนี่ยค่าเฉลี่ยตลาดเนี่ยอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็คือน้ำมันนะครับ เราเชื่อว่าน้ำมันในครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นขาขึ้น นะครับ ปิโตรเคมีคอลซึ่งเป็น derivative หรือเป็น อุตสาหกรรมต่อเนื่องจากน้ำมันนะครับเราทำสูงกว่าตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโรงแรมนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ contractor เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยนะครับเราจะเป็นการเลือกหุ้นละ กลุ่มที่เราสนใจที่เราเลือกหุ้นก็คือกลุ่มอาหาร หรือ food กลุ่มที่สองคือกลุ่มค้าปลีกแต่เราเน้นเลือกว่าค้าปลีกเนี่ยเราเลือกที่เป็น ค้าปลีกแบบ convenience store
อืม
นะฮะไม่ค้าปลีกแบบสินค้าคงทน นะคือพวกมออะไรพวกนี้เราไม่เราไม่ชอบแล้วเชื่อว่าไอ้ convenience store เนี่ยยังไงคนก็ยังบริโภคเหมือนเดิมแล้วก็ เวลามีเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันจะบวกอยู่ในราคา นะฮะจำได้ไหมว่าตอน ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ยง่ายนิดเดียวเลยคือเขาขึ้นราคาบุหรี่
อืม
แค่นั้นเลยฮะภาษีขึ้นปุ๊บก็ขึ้นราคาบุหรี่ปุ๊บยอดขายขึ้นเลยแต่เขาบวกกำไรเข้าไปด้วยนะครับเพราะนั้นไม่ได้ขึ้นเฉพาะกำไรเพราะฉะนั้นดูในแง่ภาพรวมเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ที่เรามอง